สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางชีลองฟาร์มรักษาวัวล้มนะคะวัวที่แม่นี้ค่อนข้างจะผอมนะคะผอมเยอะเลยนะคะ เห็นแต่ซี่โครงทางเราซื้อมา ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะคะแต่ซื้อวัวโครงมานะคะ แล้วเราไม่ได้รักษาไงคะคือปล่อยไปกินหญ้าตามธรรมชาติ ทีนี้กว่าจะปล่อยก็สายนะคะ ทำให้วัวได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ทีนี้นางก็มาเป็นไข้ก่อนนะคะเป็นไข้แล้วก็ฉีดยาลดไข้ให้กับยาบำรุงบำรุงที่ใช้ก็จะเป็นคาโตซานนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะหลังจากที่เรา ฉีดยาลดไข้นะคะนางจะก็ล้มนะคะล้มไปหนึ่งทีก็ลุกไม่ได้หนึ่งวันพรุ่งนี้เช้าเขาก็ลุกไปกินหญ้ากับเพื่อนได้นะคะแล้วก็มาป่วยนี่แหละค่ะ ล้มลุกไม่ขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเป็น เวลาที่นางนอนสี่วันนี้นะคะโดยเราก็ให้ยามาเรื่อยๆนะคะ ยาที่ให้ก็ จะมียาตอนแรกก็คิดว่าเป็นไข้อีกนะคะก็จะมีพวกยาลดไข้แล้วก็ยาบำรุงคาโตซานนะคะ มารอบนี้เราก็ โทรปรึกษาคุณบริษัทนะคะท่านบริษัทก็บอกแนะนำว่าอาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดนะคะแล้วก็ถ่ายพยาธิเม็ดเลือดด้วยนะคะก็จะเป็น ตอนนี้ที่ฟาร์มที่คอกเรามีก็จะเป็นโนวาบาบี้นะคะโนวาบาบี้หรือว่าใครมีเบเลดิลก็ใช้เบเลดิลนะคะเบเลนิลเราหมดที่เราซื้อ เป็นยา ฆ่าพยาธิเม็ดเลือดนะคะเบเลนิลของของนอกนะคะของไทยก็จะเป็นโนวาบาบี้นะคะ แล้วก็ให้นางไปที่ยี่สิบห้าซีซีนะคะแล้วก็ให้คาโตซานที่สามสิบซีซี แล้วก็วันนี้เราก็มาฉีดอีกทีนะคะโนวาบาบี้ที่ยี่สิบห้าซีซี แล้วก็จะมีโทโนฟอสฟานนะคะเราเคยใช้กับแพะนะคะ ให้ที่สามสิบซีซีนะคะโทโนฟอสฟานหมดขวดพอดีนะคะหมดขวดที่เราซื้อไว้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ คือเน้นแต่ยาบำรุงนะคะก็จะมีเสริมหัวอาหารนะคะเมื่อก่อนนางลุกไม่ได้เลยค่ะนั่งไม่ได้เลยนะคะเราจะใช้รถเนี่ยค่ะปิ้นเลยนะคะพลิก ไม่งั้นนางนอนเหยียดก็จะตายนะคะถ้านอนแบบเหยียดขาเลยนะคะท้องอืดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเน้นถ่ายพยาธิไปเลยนะคะ
ไอ้สวง
เนี่ยมองเนี่ย ดึงมองดูมองอยู่ๆอันนี้ฆ่าพยาธินะคะเออ มันสิทธิ์ฮอดเจ้าบ่ท่านบ่ฮอดหรอวะ
หอดเลยคันนั้นนั่น
อันนี้เราก็จะฆ่าพยาธิด้วยนะคะส่วนมากวัวผอมก็จะเกิดจากพยาธินะคะพยาธิแย่งกินอาหารนะคะ แล้วแต่ตอนนี้เราก็จะบำรุงนะคะวันที่ซื้อมานะตอนนั้นนางก็มาอยู่แต่กับกลุ่มเลยให้ไม่ได้นะคะ ก็ปล่อยกับกลุ่มก็จะมีปัญหาแบบนี้นะคะถ้าวัวผอมแล้วซื้อมาตัวโดยที่ไม่มีลูกนะคะ อันนี้ให้ใต้ผิวหนังนะคะนี่เป็นยาฆ่าพยาธิไอเวอร์แม็กเอฟของไทยนะคะ ยอยอยอนะคะ นี่นะคะ โอ้ยผู้ช่วยก็ช่วยนะคะ เด็กป้อนนมของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการให้นางยืนนะคะ หลังจากที่นอนติดต่อกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใช้ลอกนะคะ พยุงนางลุกนะคะ แข้งขาก็มีแรงอยู่นะคะ ตอนนี้ ไม่ค่อยซึมไปหรอก เขาก็บอกมิแต่นวดนวดให้ยา อย่างนี้ยามันเยอะนะคะ จะปูดขึ้น แต่นางขยับตัวไปเรื่อยๆ ตัวยาก็จะออกฤทธิ์ซึมไปเรื่อยๆนะคะ โดยฆ่าพยาธิไปพร้อมเลยนะคะ ทำการรักษา แต่อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งถ้า
ไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอ
เรามีปัญหานะคะ
นี่ว่า หมอเป็นหมออย่าไปว่า
อันนี้ไม่ใช่หมอนะคะ คุยกันเล่นนะคะ แต่เรารักษาเองเราก็เรียกคุณหมอแล้วเนาะ
เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มค่ะมารุด ทำการรักษาวัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางมันหยอกกับหมาแล้วนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะปรึกษาปศุสัตว์นะคะ ปรึกษาท่านปศุสัตว์ตลอดนะคะ
ใกล้บ้าน
บริษัทใกล้บ้านของเรานะคะ
ขอบคุณหมอ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณหมอชัยนะคะ ที่ให้คำแนะนำปรึกษาต่างๆกับช่องชีลองฟาร์มนะคะ เรามีปัญหาอะไรเราก็จะโทรปรึกษา ท่านปศุสัตว์นะคะ ปศุสัตว์ใกล้บ้านของเรานี่เองนะคะ หมอชัยนะคะ ประจำตำ อำเภอเนินสง่านะคะ
ไม่เคยซื้อสักเดือนนึง ทานนั้น
นี่นะคะ ให้คำปรึกษาเรามาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพะไม่ว่าจะเป็นวัวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาให้ปรึกษาปศุสัตว์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาเนาะ ก็จะมาบวกกับภาคปฏิบัติที่เราเคยใช้กับแพะมานะคะ เหมือนกันนะคะ ตัวยาใช้เหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปรึกษาด้วยนะคะ เผื่อผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการใช้ลอกโยงนะคะ ไม่ได้ไม่สามารถถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูได้นะคะ ตอนที่เวลานางนอนไม่ได้ ตอนนี้เขายกหัวได้แล้วนะคะ ไม่เป็นไร คือไม่ให้นอนเหยียดเลยนะคะ นอนเหยียด ขานั้นท้องจะอืดนะคะ แล้วก็ถ้านอนนานๆก็จะตายนะคะ จะมีปัญหาเรื่องระบบการย่อยนะคะ ให้ท่านผู้ชมจัดท่านอนของเขาให้แบบยกหัวขึ้นนะคะ แล้วทีนี้ลมเขาก็จะเลออะไรได้นะคะ ตอนนี้กินอาหารได้ปกตินะคะ กินได้ แล้วเราก็จะเสริมหัวอาหารนะคะ หัวอาหารวัวให้เขา แล้วก็จะเพิ่มพวกยาบำรุงนะคะ ถ้าเป็นไข้ก็ให้ฉีดยาแก้ไข้ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมารักษาวัวผอมนะคะ วัวโครงนะคะ นี่นะคะ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ แต่ลุกยังไม่ได้นะคะ จะกินหญ้ากินฟางได้ปกติ หัวอาหาร โดยที่เราให้กินนะคะ นางอิ่มนางก็จะหยุดเองนะคะ พวกหัวอาหาร สวัสดีค่ะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching.